まだこの世界は。
อ่าต้อนรับเข้าสู่ช่องสถานีภาษาญี่ปุ่นนะครับ เซนเซห่างหายไปนานเลย ขอโทษทุกคนด้วยนะ มินาซังนะโกมินกุดไซเผอิญธุระเยอะไปนิดหนึ่งนะครับอ่านะฮะก็สำหรับวันนี้นะเรามาเริ่มต้นบทที่ สิบเอ็ด นะ lesson สิบเอ็ด นะครับเอ่อพูดถึงคำคุณศัพท์ อินะครับ เราได้เรียนไปแล้วเนาะ อิ adjective ถัดมาเนี่ยเราก็จะเรียนเรื่องของคำคุณศัพท์นะนะครับ ใช้ทุกอย่างเหมือนคำคุณศัพท์อิเลย เพราะภาษาญี่ปุ่นนะฮะ Japanese adjective เนี่ยจะมีอยู่แค่ สอง ประเภทเท่านั้นนะฮะ ก็มีแค่แค่คำคุณศัพท์นะกับคำคุณศัพท์อินะครับ ความหมายวิธีการใช้เนี่ยเหมือนกันนะครับ ทีนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะ อย่างเช่นเกงกินะฮิโตะเกงกินะฮิโตะมีความหมายว่า an energetic person energetic ก็คือคนที่มีกำลังอ่าเกงกิเนี่ยจะแปลว่าแข็งแรง หรือว่ามีชีวิตชีวา มีพลังงานอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือจะคำว่าเกงกินะฮิโตะเวลาเราเจอคนที่แบบว่าคล่องแคล่วว่องไวเนี่ย อย่างเซนเซอย่างเงี้ย เซนเซก็เป็นคนที่เรียกว่าเกงกินะฮิโตะนะครับ เป็นเหมือนคน alert อะนึกออกปะเป็นคน alert เนี่ยก็เลยแบบได้มาทำท่องทำช่องนะครับ แล้วก็ชิซุกะนามาจิชิซุกะนามาจิ a quiet town a quiet town ฝึกออกเสียงภาษาอังกฤษไปด้วยนะทุกคน เพราะว่าจริงๆ อันนี้เซนเซทำอ่ะ คือเหมือนสอนพื้นฐานก็จริงนะครับ แต่ว่าสอนให้คนฝึกเป็นล่ามอังกฤษญี่ปุ่นนะครับ อังกฤษญี่ปุ่นนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยยูเมนะอ่ายูเมยูเมคิเรยูเมนะคิเรนะคิไดนะครับ เป็นเขาเรียกว่าเหมือน e adjective อ่าหน้าตาเนี่ยมันเหมือนดูเป็น e adjective แต่จริงๆไม่ใช่ มันเป็นนะ adjective นะครับ มันจะลงท้ายด้วยนะนะครับคิไดนะคิเรนะยูเมนะนะครับยูเมนะไคชะ a famous company ยูเมนะจะมีความหมายว่ามีชื่อเสียงนะครับคิเรนะฮานะคิเรนะฮานะนะก็คือดอกไม้ที่สวย วิธีการใช้ตัว adjective เนี่ย เราก็สามารถเขียนได้แบบนี้นะครับนะก็คืออ่าจริงๆ แบบเซนเซก็สอนไปแล้วเนาะแต่ว่าอันนี้เราพูดซ้ำนะ วิธีการใช้เราอาจจะใช้อย่างนี้ก็ได้โคโนฮานะวะ นะ きれいです อ่าอย่างนี้นะครับ この花はきれいこの花はきれいですนะคือดอกไม้เนี่ยสวยนะครับหรือบริษัทเนี่ยมีชื่อเสียงก็ この会社はนะครับ 有名ですอ่าเนี่ยวิธีการใช้ซึ่งจะไว้ข้างท้ายก็ได้นะครับก็เหมือนภาษาอังกฤษเลยหรือว่าจะไว้ข้างหน้าคำนามส่วนใหญ่เนี่ย adjective มันก็จะไว้หน้านามเนาะเป็นการขยายนามไปในตัวแต่ว่าเป็นส่วนเดียวกับนามนะครับอย่างเช่นคิไรนาทาเบโมโนคิไรคิไรนะทาเบโมโนอ่านี่นะฮะคิไรนะทาเบโมโน a detestable food distaste แปลว่าไม่อร่อยหรือไม่ถูกปากนะครับอ่าหรือว่า a food that I don't like อ่าง่ายกว่านะ a food that I don't like นะครับเนาะอันนี้ก็เป็นวิธีการรู้จักนะครับเกี่ยวกับนะ adjective อ่ะทุกคนมาดูคำว่า totemo นะฮะเดี๋ยวเรามาเรียนคำว่า totemo นะภาษาอังกฤษจะแปลว่า very หรือภาษาไทยก็จะแปลว่ามากนะครับแล้วก็อีกอันนึงคือคำว่า amari amari นะครับ totemo กับ amari เนี่ยจะมีความหมายว่ามากเหมือนกันแต่ใช้ไม่เหมือนกันนะโตเตโมเนี่ยจะมีความหมายว่ามากใช้ในการขยายนะครับก็คือเหมือนคำตรงกับคำว่า very แล้วก็ตามด้วย adjective เช่นแบบวันนี้ร้อนมาก今日はとても暑いです今日はとても暑いですก็ is very hot today นะ it's very hot today ทุกคนลองออกเสียงนะฝึกภาษาอังกฤษไปด้วย it's very hot today today นะครับอย่างนี้นะถัดมาคำว่า今日はとても寒いですとてもก็ไปขายขยายคำว่า寒い寒いก็ไปขยายคำว่าเคียวอ่ะ get ไหมเห็นไหมก็ไปขยายคำว่าเคียวอย่างเงี้ยนะครับก็今日はとても寒いです It's very cold today It's very cold today ก็จะมีความหมายว่าโอ้วันเนี้ยเฉพาะวันนี้เฉพาะวันนี้เนี่ยหนาวมากวันอื่นหนาวเปล่าไม่รู้แต่เน้นว่าเฉพาะวันนี้นะครับあのワインはあまり有名ではありませんこのあのワインはあまり有名ではありませんคำว่าอามาริเนี่ยจะใช้กับไม่มากในเชิงปฏิเสธเท่านั้นนะครับในเชิงปฏิเสธเท่านั้นทุกคนกาดอกจันไว้เลยนะในเชิงปฏิเสธเท่านั้นเนี่ยเราจะพูดว่า ไวน์ เนี้ยนะไม่ค่อยมีชื่อเสียง ยูเมมันมีความหมายว่ามีชื่อเสียงถูกต้องไหมแต่เปลี่ยน ยูเม เนี่ยเป็นรูปปฏิเสธก็คือ ยูเม ではありませんทีนี้ ยูเม มันแปลว่ามีชื่อเสียงเฉยๆแต่เราจะบอกว่า ไวน์ เนี่ยไม่มีชื่อเสียงเลย ไวน์ เนี่ยไม่มีชื่อเสียงเลยแล้วก็ตามด้วย อามาริบวกกับ adjective อามาริยูเมではありませんอามาริยูเมではありません get นะทุกคนนะฮะใคร get พิมพ์หนึ่งลงมาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเซนเซเอานี้มาก่อน <laughs> นะ อ่า โทษทีนะครับ ลืมเครื่องมือ เนาะ ลืมเครื่องมือ โอเค อ่ะ ต่อนะครับซาร่าซังはとても親切です。サラ is very kind. Sarah is very kind. 親切親切เนี่ยก็จะมีความหมายว่าอะไร มีความหมายว่า อ๋อ ใจดีมากๆเลย ไม่ใจดีเฉยๆนะ ใจดีมากนะครับ หรืออาอามารินะฮะ ก็คือเคียวาอามาริอาซึกุอาริมาเซ็ง การเปลี่ยนคำคุณศัพท์นะของตัวอินะฮะ ก็คือตัดอิออกนะครับอาซึตัดอิออกอะซีนี่คือตัวอิถูกต้องไหม ตัดอีออกเติมคุ แล้วก็ตามด้วยอาริมาเซงที่เป็นรูปสุภาพนะครับ ที่เป็นรูปสุภาพ แปลว่า it is not very hot today. It is not very hot today. วันนี้ไม่ร้อนเท่าไหร่ อ่า มีความหมายว่าวันนี้ไม่ร้อนเท่าไหร่ เก็ตไหมครับ ใครเก็ตพิมพ์ clear say yes นะ clear say yes อ่า ทีนี้อ่ะเรามาเล็งชูมงไดกันนะ เออนะอ่ะเรามาลอง exercise นะこのこちらは有名建物です。 This is a famous building. This is a famous building. ตึกนี้เป็นตึกที่อะไร มีชื่อเสียง ทีนี้ ยูเม เนี่ยมันเป็นคำคุณศัพท์นะ เราก็แค่เติมนะไปนะฮะ นะ นะครับ ยูเม มันก็ขยายอะไรตาเตโมโนตาเตโมโนก็จะมีความหมายว่าตึกนะครับทุกคน ตึกนะ อืม เซนเซทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะครับ เนาะ หลังๆก็เริ่มจะชินเรื่องตึกแล้วโคจิระวะยูเมนะตาเตโมโนเดสนะครับ ถัดมาอะไรอะไรเฮยาเดสตะ is what a nice room. Nice room คือเป็นห้องที่ดีเนาะ น่าจะเป็นห้องห้องที่ดีก็อาจจะเป็นคิเรนะนะ ห้องสวยห้องดีอย่างนี้ก็ได้นะครับ คิเรนะ อ่ะเฮยาเดส เดี๋ยวเซนเซขอย้อนไปดูที่เขาแนะนำก่อนนะ เพราะว่าคำเนี่ยจริงๆมันก็ใช้ได้หลายคำ อ่ะเซนเซใช้คำว่าคิเรดีอะคิเรนะเฮยาเดสตะ is what a nice room นะ เป็นห้องที่ดีห้องที่เยี่ยมห้องที่สวยนะครับโคเรวะนะครับเอกาเดส This is an interesting film อ่า เขาจะพูดบอกว่าอันเนี้ยเป็นหนังที่อะไรน่าสนใจ หนังเนี้ยเอกะมันเป็นคำโบราณเป็นนิดนึงนะคน เราอาจจะใช้คำว่าโดรามา โดเรมะอย่างนี้ก็ได้นะครับโดรามะนะฮะคำว่าน่าสนใจก็คือโอโมชิโรยนะครับโอโมชิโรยก็เรียกว่าโอโมชิโรยเอกาเดสนะครับเคนจังวะ dot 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 โอโตโกโนโกเดสเคนจังวะ dot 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 นะนันโตกะนันโตกะ โอโตโกโนโกเดสเคนจัง is active boy อ่าเคนจังก็คือเป็นเด็กผู้ชายที่อะไรนะ มีพลังนะฮะก็คือคำว่าเกงคิเกงคินะเกงคินะโอโตโกโนโกเดสโอโตโกนี่จะแปลว่าผู้ชายนะครับ แต่ทีนี้โอโตโกะเนี่ยมันมาขยายคำว่าโกก็จะมีความหมายว่าเด็กผู้ชายนะ ถ้าเป็นคนผู้ชายก็คือโอโตโกโนฮิโตะนะครับโอโตโอโตโกโนฮิโตะอ่าเนี่ยก็คือคนผู้ชายนะครับ ถ้าคนผู้หญิงก็จะเป็นโอนนะโนฮิโตะอ่าอย่างนี้นะครับโอนนะโนฮิโตะเด็กผู้หญิงก็เรียกว่าโอนนาโนโกะอ่าเด็กผู้หญิงโอนนาโนโกะอย่างนี้นะครับ ถัดมา this is a Japanese dictionary これは日本語อันนี้ไม่ใช้ไม่ใช้นะและเขาให้ฝึกเราใช้คำช่วยนะฮะก็คือ no นะครับこれは日本語の辞書ですนะครับこれは日本語の辞書ですอ่าประมาณนี้นะครับ今日はอะไร暑いです Today is very hot นะเคียววะก็คือวันนี้นะครับ 暑いです暑いですก็คือร้อนขาดคำว่า very แสดงว่าเขาให้เราเติมคำว่าอะไรโตเตโมนะฮะเติมคำว่าโตเตโมลงไปนะこの洗濯機は重いですนะ重いแปลว่าหนักเซงเซงตะกุกิก็จะแปลว่าเครื่องซักผ้าถูกต้องไหมเครื่องซักผ้าโตเตโมนะฮะโตเตโมโตเตโมโตเตโมโอโมอิเดสนะก็จะมีความหมายว่าเออเครื่องซักผ้าเนี่ยหนักนะครับคิโนโนปาร์ตี้วะคิโนโนปาร์ตี้วะเมื่อวานปาร์ตี้หรือปาร์ตี้เมื่อวานนะ the the party yesterday was not very fun อ่ะทีนี้ก็เขาจะบอกว่า楽しくありませんでしたปาร์ตี้เมื่อวานน่ะปาร์ตี้เมื่อวานเนาะคิโนโนปาร์ตี้เนาะเขาใช้คำว่าโนมาขยายตัวปาร์ตี้คิโนโนปาร์ตี้วะ楽しくありませんนะไม่สนุกคำว่าไม่สนุกเนี่ยมากๆเลยเนาะก็ใช้คำว่าอะไรครับอามาริอืมเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะอ๋ออ่ะอามารินะ楽しくありませんถัดมาอันนี้นะฮะอันนี้วะ背が高くありません My elder brother is not very tall My elder brother is not very tall จะมีความหมายว่า พี่ชายของฉันตัวไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะเซกาตะกะกุอาริมาเซ็ง เมื่อไม่ค่อยสูงก็ใช้คำว่าอามารินะ เป็นเรื่องของการปฏิเสธนะครับ ชิเก่งวะนะ The exam was not very difficult. The exam was not very difficult. อามารินะ ไม่ยากเลยถูกไหม ไม่ยากนะอามาริ โอเค อามาริ uh, the exam was not very difficult. อามาริ มุสุคาชิคุอาริมาเซ็งต้องเติมเดชิตะนะครับ เพราะว่ามันเป็นอดีตไปแล้ว ถ้าเป็นปัจจุบันเราเติมมุสุคาชิกุอาริมาเซ็งได้เลยเนาะมุสุคาชิ คุอาริมาเซ็งเดชิตะ อ่านะ มุสุคาชิกุอาริมาเซ็งเดชิตะโอเคไหมทุกคนใครได้สิบเต็มมั่งนะจูเต็งนะจูเต็งกาโตเรตะกะเตาเตโออาเกตกระไซใครได้นะเต็มนะครับ พิมพ์ลงมาบอกเซนเซนิดนึง นะถือว่าเข้าใจนะครับ ถือว่าเข้าใจเราทำไปพร้อมกันนะ อย่าไปดูเฉลยนะครับอ่ะทีนี้เรามาดู Maria is a เราลองแปลนะจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ Maria is a kind girl นะฮะอืม 英語から日本語にนะครับ訳してみてくださいนะลองแปลเป็นภาษาญี่ปุ่น มาเรีย มาเรีย มาเรียซัง ว่า ใจดีใช่ไหมชินเซสึนะ โค เดส เป็นเด็กผู้หญิงที่ใจดีนะ ชินเซสึนะ โอนนาโนะ อ่าใส่คำว่าโอนนาโนโกะไปนิดนึงเพราะว่าให้เน้นว่าเป็นเด็กผู้หญิงที่ใจดีนะครับ Here is a quiet town. Here ก็คือโคโคนะฮะโคโควะอ่ะเป็นประธานนะโคโควะชิซูกะ นะ มาจิ ชิซุกะนะจะแปลว่า quiet แปลว่าเงียบนะเติมคำว่ามาจิเมืองเป็นเมืองที่อะไร อ้าวหาย ชิซุกะนะมาจิเดสอ่ะเป็นเมืองที่เงียบนะครับโคโกวะชิซุกะนะมาจิเดสนะครับ Who is a beautiful person over there? Who นะฮะ beautiful person คิเรนะ นะครับ เอ่อโอน นา โน ฮิโตะวะ อ้าว คิเรนะ คิเรนะโอนนาโนฮิโตวะ ผู้หญิงคนที่สวยนะ Over there เนาะก็คือไกลจากตัวไปใช่ไหมครับ ก็ใส่คำว่า あのอ่าあの女のあの綺麗な女の人は誰ですかนะ誰ですかก็คือจะมีความหมายว่าเออผู้หญิงที่เขาอยู่ตรงนั้นน่ะเขาคือใครนะ สวยๆ คนนั้นนะครับ This a chocolate is very sweet นะ This chocolate is very sweet ก็คือこのチョコチョコレートอ่านะ ช็อกโกแลตนี้วะหวานมากเลย มากคือโตเตโมถูกต้องไหมทุกคน ต้องใส่คำว่าโตเตโมหวาน sweet อ่ะไม่นะฮะあまいですปิดท้ายด้วยเด็ดเพื่อความสุภาพนิดนึงโคโนอะไรของเขาเดี๋ยวโคโนโชโกโตโชโกเลโตวะโตเทโมอาไม่ですอ่า甘いですนะ甘いです Today is is not very cold. Today 今日はไม่ร้อนนะครับ ไม่ร้อนนะครับอามารินะอาซึคุอาริมาเซ็งอามาริอาซึคุอาริมาเซ็งนะครับ This room is very not bright ก็คือห้องเนี้ยมันไม่สว่างเลยนะคำว่านี้อย่าลืมเราใช้คำว่าโคโนะนะครับ มันจะมีโคโนะโซโนะอาโนะถูกต้องไหม ตามด้วย room ก็คือโคโนเฮยะวะ is not very bright เมื่อเป็นปฏิเสธใช้ใช้โตเตโมหรืออามาริดีโตเตโมใช่ไหมหรืออามาริอามาริเนาะอามาริอาคารุยนี่แปลว่าสว่างนะครับ ตัดอีออกเติมคุอาริมาเซงนะอามาริอาคารุกุอาริมาเซงนะครับ This room is not very bright นะ Yesterday is what very hot. Yesterday ก็คือคิโนนะวะเมื่อวานนะ is very hot とても暑いでしたเพราะมันผ่านมาแล้วทุกคน ถ้ามันยังไม่ผ่านเราจะใช้คำว่า 暑いですถูกต้องไหมครับ แต่ถ้ามันผ่านมาแล้วเนาะ มันมีคำว่า was ใช่ไหมครับ เนี่ย ใครกราม่าอังกฤษไม่แข็งนะ ต้องฝึก <laughs> เพราะว่ามันตามด้วย yesterday เนาะ เมื่อตามด้วย yesterday มันจะต้องตามด้วย was นะ yesterday เมื่อวาน is what very hot is what very hot 昨日はとても暑いでしたนะ คือแบบโหเมื่อวานอ่ะ มันร้อนมากเลย วันนี้ร้อนไหม ไม่รู้ แต่ไม่น่าจะร้อนเหมือนเมื่อวานนะครับ อ่าสำหรับวันนี้นะฮะこれで終わりますนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ แล้วก็ขอให้ทุกๆคนเนี่ยเก่งภาษาญี่ปุ่นกันมากๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เพราะว่าช่องนี้เดี๋ยวจะมีอะไรดีๆ ตามมาอีกเยอะเลยนะ แล้วเซนเซจะมีข่าวดีนะครับสำหรับคนที่ชอบภาษาญี่ปุ่นแล้วอยากได้เงินด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวเซนเซจะรีบทำตัวซีรีส์นี้ให้มันจบไปนะ แล้วก็เดี๋ยวจะได้ประกาศข่าวดีด้วยนะครับ เจอกันที่บทถัดไป